She-Hulk หรือ She Should Get Fucking Banned นะครับ เป็นอีกซีรีส์จาก MCU อีกเรื่องนะครับ ที่ผมพูดเลยว่าผมโคตรเกลียดเลยอะ่ะ เป็นซีรีส์ที่เขียนได้แย่มากๆนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าทำไมผมถึงโคตรไม่ชอบนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้จริงๆนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เหตุผลแรกนะครับก็คือตัวละครหรือว่า character ของ Jennifer Walters นะครับ อีกแล้วครับผมต้องพูดอีกกี่รอบครับ ตัวละครของ Jennifer Walters นะครับ ก็คือ Mary Sue Character อีกแล้วครับ Mary Sue Character คืออะไรครับ Mary Sue Character นะครับก็คือ perfect character ครับ ที่ไม่มีจุดอ่อนอะไรเลย ไม่มี challenge หรือว่าอุปสรรคที่ตัวละครต้องเจอและเผชิญครับ ตัวละครแม่งเก่ง ตัวละครแม่ง perfect เจอปัญหาอะไรเขาก็แก้ได้ครับ มันเลยทำให้ตัวละครของ Jennifer Walters นะครับสำหรับผมนะ ผมไม่สามารถที่จะ connect กับตัวละครนี้ได้เลยสักนิดนะครับ มันแตกต่างจากอูยองวูมากๆเลยนะครับ ตัวละครจาก Extraordinary Woo ทำไมครับ เพราะว่าอูยองวูนะครับ ใช่เขามีข้อดีของเขาครับ เขาอาจจะจำเก่ง เขาอาจจะฉลาดมากกว่าคนอื่น แต่เขาก็มีข้อด้อยของเขา เขาก็มีอุปสรรคที่เขาต้องผ่านไปให้ได้ เขาต้องเผชิญกับมัน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคม การที่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นได้ มันเลยทำให้ตัวละครของวูยองวูนะครับ เรารักมัน เราชอบตัวละครตัวนี้ เพราะว่าเราสามารถที่จะ connect กับเขาได้ มัน realistic อะมันเหมือนจริงอะแต่ตัวละครนี้มันไม่เหมือนจริงอะเพราะว่ามัน perfect คนทั้งโลกมันไม่ได้ perfect อะครับ ไม่มีใคร perfect เราเลยไม่สามารถที่จะ connect กับตัวละครนี้ได้เลยสักนิดครับ ซึ่งตัวละครนะครับ มันก็ connect กับเหตุผลที่สองของผมครับ ก็คือ story หรือว่าเรื่องราวที่ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ พยายามที่จะเล่าให้เราฟัง story คืออะไรครับ story คือ conflict และ challenge หรืออุปสรรค ที่ตัวละครต้องเจอครับ แต่การที่ตัวละครของ Jennifer Walters เนี่ย เป็นตัวละครที่ perfect แม่งเก่ง แม่งแป๊บเดียวก็แก้ปัญหาทุกอย่างได้แล้วอะแล้ว story มันจะมีอะไรอะเพราะว่าจากที่ผมดูนะครับ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะอ่ะ ผมก็จะมาอธิบายด้วยคนฟังนะครับ ฉากตอนจบซึ่งก็คือฉากนี้นะครับ มันควรที่จะเป็นฉากที่ emotional impact กับคนดูนะครับ หรือว่าฉากเรียกความรู้สึกของคนดูให้กับตัวละครนะครับ ให้เรารักตัวละครให้เรา connect กับตัวละคร แต่ปัญหาคือผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า set up ของตัวละครและ conflict หรือว่าปัญหาที่ตัวละครเนี่ยมันต้องเจอเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องออฟฟิศปัญหาผู้ชายมารังควานเขาเนี่ยเขาสามารถปัดปัญหาที่ทิ้งหรือว่าแก้ปัญหาภายในวิเดียวครับ คุณลองคิดตามผมดูดิว่าสมมตินะไอฉากนั้นอะที่ผู้ชายมารังควานเขาอะถ้าคุณใส่ฉากเนี้ยตอนต้นเรื่องเลยอะที่เขาไม่มีพลังของ She-Hulk เนี่ยมันจะ Impact ขนาดไหนตอนจบอะเพราะเราสามารถที่เห็นปัญหาที่เขาเจอได้ และเขาไม่สามารถที่จะแก้ได้ครับ หรือไม่ก็เป็นตอนแรกเลยฉากแรกเลย คุณอาจจะเห็นเจนนิเฟอร์เนี่ยโอ้เขาตั้งใจซ้อมมากเขาตั้งใจที่จะแบบไปพูดหน้าชั้นศาล แต่เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ผู้ชายมาแสกหน้าเขาไม่ให้เขาทำคุณลองคิดดูดิว่าตอนจบอ่ะมันจะ Impact ขนาดไหนครับ แต่พอคุณมาแลกกับการที่คุณจะมาวกแวกวกวกผู้หญิงสามารถที่จะต่อสู้กับผู้ชายได้ ผู้หญิงสามารถที่จะ stand up กับผู้ชายได้ มันทำลาย story และ Impact ที่คุณจะสร้างให้กับผู้ชมครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มัน connect กับเหตุผลที่สามของผมอีกนะครับ ก็คือ message ครับ message ของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไร ข้อคิดมันคืออะไร อีกแล้วครับ วกวอกแวกวกวอกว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 กอีกแล้วครับ แล้วหลายคนอาจจะบอกว่า เนี่ยมึงก็ misogynist นี่ มึงแม่งเหยียดเพศผู้หญิง พอผู้หญิงออกมาเป็นตัวหลัก มึงก็มาเหยียดเหยียดเหยียดเขา ไม่เกี่ยวเลยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่ Marvel พยายามที่จะทำนะครับ ก็คือเหยียดเพศชายครับ คุณดูสิ ไม่ว่าจะเป็นในโลกิ ไม่ว่าจะเป็นใน Thor Love and Thunder ไม่ว่าจะเป็นใน She-Hulk ก็ตามอะตัวละครผู้ชายอะถูกทำให้เป็นตัวตลกอะหรือว่าในภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่า emasculate ครับ หรือว่าการทำให้ตัวละครผู้ชายเนี่ยดูเป็นตัวตลกครับ ผู้ชายในเรื่องของ She-Hulk เนี่ยเป็นขยะตัวหนึ่ง เป็นคนที่มา catcall คนอื่น เป็นขี้ข้าของผู้หญิง ผู้ชายแม่งเหี้ย ผู้ชายแม่งขยะ แล้วผู้หญิงมันไงอะผู้หญิงแม่ง perfect ผู้หญิงแม่งโคตรเก่งเลยเว้ย ไม่ต้องซ้อมอะไรเลย ไม่ต้องฝึกอะไรเลย ฝึกแค่วันเดียวครับ She-Hulk อะเก่งเท่าฮอคที่ต่อยที่สู้ที่ผ่านฝึกมา 10 ปีอะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันทำให้การเขียนเรื่องราว storytelling อะของตัวละครอะมันไม่มีอีกแล้วสำหรับ MCU เลยอะการใส่วกวงวกวักวกวก มันทำให้ไม่มีการ connect ของตัวละครเกิดขึ้นเลย มันทำให้คนดูเนี่ยไม่แคร์อะไรเลยกับตัวละครที่คุณสร้างมา เนื้อเรื่องที่คุณสร้างมาไม่มีเลยครับ จากการที่คุณจะพูดว่าเราเนี่ยต้องการทั้งสองเพศ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิง เพศชายหรือว่าเพศต่างๆ ที่อยู่บนโลกเนี่ย เราต้องการทุกเพศครับ เราต้องการทุกเพศเพื่อมาช่วยเหลือกัน ต่อสู้กับวายร้าย เพื่อทำให้โลกของเราเนี่ยสงบสุข นั่นควรที่จะเป็น message ของคุณไม่ใช่เหรอครับ แต่ตอนนี้นะครับ จากที่ผมได้ดูมาทุกๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็น She-Hulk ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นโลกิ ไม่ว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนู่นเป็นนั่นอะ main message หลัก main message core หลักของ MCU คืออะไรครับ ของเฟส 4นะ ก็คือผู้หญิงแม่งเก่งกว่าผู้ชายเว้ย ผู้หญิงแม่ง perfect ผู้หญิงแม่ง amazing แต่ผู้ชายเป็นไงอะผู้ชายแม่งเป็นตัวตลกตัวหนึ่งอะที่แบบไม่เก่งอะไรเลยอะเป็นตัวตลกตัวหนึ่งที่อยู่บนฉากอะมันก็เหมือนเพศที่3อะที่อยู่ในละครไทยอะเหมือนกันเลยครับ ถูกนำเสนอออกมาให้เป็นตัวตลกนำเสนอให้เป็นตัวร้าย มันใช่เหรอครับ แต่พอผู้หญิงเป็นตัวร้ายอะมันเป็นยังไงอะแต่พอผู้หญิงไปฆ่าคน ไป massacre คน ไปฆ่าล้างชาวบ้าน ผู้หญิงถูกมองว่าเป็นฮีโร่อะถูกมองว่าถูกอะไปฆ่าคนอื่นอะไม่ว่าจะเป็นวานด้าไม่ว่าจะเป็นไอ้ผู้หญิงในไอ้กัปตันอเมริกาไอ้ฟอลคอนอะมึงฆ่าคนนะเว้ย มึงไป สะกดจิตคนอะ แต่ Marvel พยายามที่บอกว่าเขาก็ยังถูกเขาเป็นฮีโร่แต่พอผู้ชายทำบ้างอะแม่งเป็นคนเหี้ยคุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้มันเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่า double standard ครับ สุดท้ายนะครับ story ของเรื่องเนี้ยโคตรห่วยเลยเว้ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า good stories นะครับ หรือว่าเรื่องราวที่เขียนมาดีนะครับ มันควรที่จะ challenge ความคิดของคุณ มันควรที่จะทำให้คุณเนี่ยคิดมากขึ้นไปอีกครับ และที่สำคัญเลยนะครับ มันควรที่จะ inspire ให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น พัฒนาตัวเอง แต่ตอนนี้มันคือไงอะมึง perfect อยู่แล้ว มึงเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ต้องไป improve ตัวเอง คุณเก่งอยู่แล้วครับ
You did it on your own. You ran rings around them. You're amazing.
คุณลองคิดดูดิ ว่าทำ message เหล่านี้ถูกแพร่กระจายไปให้เด็กอายุ 15 16 17อะโลกเราจะเป็นยังไงอะ <laughs> คือแบบว่าผมงงกับ MCU แล้วตอนเนี้ยว่ามันจะเป็นอะไรตอนเนี้ย มันไม่ใช่หนังอะมันเหมือนเป็น propaganda แล้วอะครับ ในตอนเนี้ย คือผมพอแล้วจริงๆอะสำหรับ MCU อะ story ผมให้ศูนย์เลยครับศูนย์ character ล่ะ character ก็ให้ศูนย์เหมือนกันครับ เพราะว่ามันคือ Mary Sue อะแม่ง perfect แม่งเก่ง แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวละคร ตัวละครไม่มีการ develop ไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีการทำอะไรเลยครับ ไม่มีการ improve ของตัวละคร ตัวละครผู้ชายก็นำเสนอให้เขาเนี่ย เป็นคนที่เป็นตัวตลกอะศูนย์ครับสำหรับการเขียนตัวละคร message ยังไง ที่ผมพูดไปผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชาย
Because I'm better than you?
It's just basically different.
In a better way.
ผู้ชายแม่งเหี้ย ผู้ชายแม่งขยะ ขี้ข้าของผู้หญิง message ที่คนพยายามที่จะนำเสนอเนี่ย มันเป็น negative อะครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ย ต้องติดลบซีรีส์เรื่องนี้นะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับ She-Hulk นะครับ-10 เต็ม 10 ครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับ ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ ผมขอแค่อย่างเดียวจริงๆนะ ถ้าคุณจะมาคอมเมนต์ด่าผมอย่างเดียวเนี่ย เชิญด่าเลย แต่ถ้าคุณอยากคุยกับผม คุณอยากรู้ว่าผมคิดยังไงหรือว่าคุณคิดยังไงเนี่ย คุณพูดมาเลยครับ แต่ที่สำคัญเลย คุณต้องอธิบายนะครับว่าจุดยืนคุณเป็นยังไง และผมก็จะไปตอบคอมเมนต์คุณนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ทุกคนกดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ